ว่าจะซื้ออยู่
หุ่นยนต์เหรอ
เครื่องดูดฝุ่นค่ะ โอ้คุณก๊อตอย่าให้หนูเล่นมุกหนูตามไม่ทัน
อืมโดน
ก็ตามทันอยู่
ไม่ทัน
Too far away.
ไม่ได้เล่นมุกเมื่อกี้
สวยสวยสวย
ถามเฉยๆว่าซื้อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเหรอ
อ๋อหนูนึกว่าเล่นมุก
จะซื้อจริงๆเหรอ
อืมอยากซื้ออยู่ค่ะ
เออ
เอาไปให้แมวเล่นน่ะเหรอ
โอ้โหโดนโดนแท็กดาวน์
ไม่หนูมาหอหนูไม่มีแมวแล้วแมวอยู่บ้านแล้วค่ะหนูจะมาดูดแค่พวกเศษขนที่มันยังติดอยู่ในห้องนะคะ
One down. It's a start.
อยาก
How about this?
โอ้ยโอ้โหน็อกน็อก
How about this?
สวยเพื่อน
How you like that? Da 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 da. You like that?
Better take it or leave it.
สวรรค์เบี่ยงหนูจำไม่ได้แล้วเนื้อเนื้อเรื่องเป็นยังไง
อืม
ไปดูเลย
อะไรนะ
เห็นแต่ว่าช่องสามเขาจะ รีเมค
On the up and up.
อีกแล้วเหรอสวรรค์เบี่ยงอะนะ
รีเมค
รีเมคทุกอย่าง
อืม
เพื่อ
ระวังระวังระวัง
Sectors are about to collapse.
รีเมคอะไรอังกอร์รอบที่ร้อนอ่ะรอบที่ร้อย
ร้อน รอบที่ร้อน
ที่ร้อนมาแล้ว
จ้า ร้อนก็ร้อนโซเฟียยิงบีม
เออโอเคไปละใครก็ถอดปลั๊กที่คิวอะ
<laughs>
โซเฟียยิงบีม
ชุบ baby ชุบ
เจอจรวดคุณหน่อย
baby
Not bad.
ทำไมเพลงมิสเตอร์ของคาระแล้วขึ้นมาด้วยอ่ะแย่อะ
Not bad.
ลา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 
อู้
Ready for business.
เพลงยังดีอยู่เลยอะ
อู้ถอดปลั๊ก
Well, all right.
อุ้ยโดน
เมื่อก่อนมันเล่นเกมฟรีตายอะคาระเป็นตัวละครในเกมเลยอะแบบดังมากตอนนั้นอะมีทุกเกมเลยอะ
ใช่ใช่
เย้
อู้ชนะเว้ย
เพราะว่าชุดน่ารักไง เออ
คาระสูงสองเมตรอะในเกมอะ
Warning, watch out for collapsed sectors.
ถึง
อู้
เพลงนี้เอลต้องดี
โอ้ยผมโดนผมตายโทษที
ครับเราชนะแล้ว
ลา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 
ขึ้นมาที่อู้ย ตัวแตก
Καλυτερεύουμε.
จะใส่เอวคนละแบบแบ็คเอ้ยกับเอพิงนะ
เพื่อนมันขึ้นมาแล้ว
พวกนี้
Hitbox ไม่มีผลกับเกมนี้เลยเมื่อถ้าสู้กับไททัน
อ๋อ ใช่
เอพิงจะดุกดิก
ไอพิงดุกดิกวัด
L O V E Love ไง
Not bad.
อ๋อเออใช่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 ดุกดิกจริงอันนั้นอะ
Not bad. On the up and up.
อีกสิบนาทีจะเจ็ดเจ็ดแล้วนะคุณกุ้ง
เจ็ดเจ็ดคืออะไร
เจ็ดเดือนเจ็ดไงช้อปปี้
อ๋อโอ้ยมันมันมันมาก่อนแล้ว
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
ยังไม่มันมาเนี่ยแต่ยังไม่ของจริงไง
นะโอ้ย
วู้
เนี่ยคุณกุ้งต้องจัดแล้วโค้กหกกระป๋อง เจ็ดสิบสองบาท
On the up and up.
what
รวมค่าส่งแล้วแพงกว่าซื้ออีก
อืม
ไม่เราไม่กินโค้กเรากินเป๊ปซี
ค่าส่งสี่สิบหรือห้าสิบ
เลเวลเก้า
่
<chuckles>
แต่มันก็มีโค้กส่งฟรีอยู่นี่ถูกไหม
ลดแค่ สี่สิบ บาทไม่ใช่เหรอคะ?
ไม่ก็ค่าส่งก็สี่สิบบาทไง
โอเคคาร์เบอร์เลเวลสาม
บางทีหนูก็งง เขาว่าส่งฟรี แต่ลดให้แค่ สี่สิบ บาท แสดงว่ามันไม่ฟรีสิ แค่ลดให้เฉย
เออไม่
ช่วยค่าส่งไม่นับน้ำหนักเลยนะ
อะไรพี่คิว
ๆ ค่ะ
ช่วยค่าส่งไงไม่นับไม่ไม่นับค่าน้ำหนักเลยนะแยกมา
Perfect.
น้ำพริกหนังไก่กรอบนี่สรุปเป็นน้ำพริกหรือเป็นหนังไก่กรอบหรือว่า
Καλυτερεύουμε.
เป็นหนังไก่เลย
Reloading. Be alert, contenders.
ที่ กรอบ
A sector has collapsed.
น้ำพริกหนังไก่กรอบแต่มันมีแต่หนังไก่นะคุณกุ้งมีเครื่องเลยนะมันคือหนังไก่กรอบเหมือนน้ำพริก
โอ้
กินทอดหนังจัง
หมูกรอบอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบ
The viewers have chosen the low gravity event.
เป็นน้ำพริก ก็มีเนี่ยหมูกรอบใช่ไหม
โอ้ low gravity ขอบคุณมากจ้า
More ammo.
เนี่ยแพงกว่าไปซื้อโลตัสอีกโห
Twenty squads on the map.
โอ้
Twenty squads still on the board.
มันเป็นบอลหนีไปแล้ว
Twenty squads remain.
เอ๊ะ
Twenty squads still on the board. Enemy Warning. Sectors will
อื้อหือไม่เคยจะโดน
อืมเล่นเล่นคลาครับเล่นคลา
นะเล่นขาใครจะเล่นขาตอนนี้
โอ้
มาแบบ
ขาไม่ไม่ดีปวดเลยนะพูดจริง
ควรเลย
Oh, come on.
ๆเล่นขาตอนนี้นี่ปวดเลยอะ
The low gravity event is ending.
อย่า
บ็อกเซอร์สีพื้นเป็นยังไงอะพื้นนี่เป็นพื้นสะอาดหรือพื้นเปื้อนอะ
อืม
หรือเป็นพื้นถนน
พื้นกระเบื้องครับ
Not bad.
อ๋อพื้นกระเบื้องไงบ็อกเซอร์สีพื้น
Not bad.
ครับ
เป็นพื้นไม้นี่เสี้ยนจะไม่ตำเหรอคะ?
ไม้โอ๊กหรือไม้สักอะ
เห็น
จ้าได้เลยพ่อหนุ่ม
อ่าแย่เจ็บปากเลยเป็นแผล
A sector has collapsed.
ไหนโดนโดนต่อยหลังอีกแล้ว
เปสนาม เปสนามนี่เป็นสนามอะไรอ่ะคุณโกสนามบอลไหม
ก็อาจจะใช่นะ ลองต้องลองดูต้องลองดู ผมพยายามบอกเราเวพอนเนี่ยได้เออ
เมา
กูเก็บก็ได้อะกูเก็บก็ได้
โดนเทคดาว
กูเก็บก็ได้
เมาไร้สาย
Sectors are starting to collapse.
เนี่ยคุณวอกไปเรียนแล้วต้อง เมาไร้สายละจะได้ไม่สาย
อันนั้นมันไร้สาย
ไปก่อนเวลาสิบนาทีค่ะ หนูไม่สายหรอก
ไม่เอา
<chuckles>
จี
แต่เมาส์ไร้สายหนูว่าถ้ายี่ห้อไม่ดีหน่อยมันดีเลย์
สัญญาณมันในนี่ดีเลย
ใช่ หนูหงุดหงิด เปลี่ยนใหม่มันเลย
ว้าวขึ้นได้สูงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอ้ my god เน็ต
กางเกงขายาวชายผู้ชาย
เฮ้ย
Incoming threats.
สีดำ ทุกไซส์
Incoming threats.
ฮัลโหล ไหนบอกทุกไซส์ไง
โอ้ยเอ็นตามคุง
I need a moment.
หลอกลวง
เกาหลีพัฒนาพัฒนาไปไกลกว่าไทยเยอะนะคะ
No, they're down.
ตู้ไอ้ที่ว่าเก็บตังค์ไอ้รถไฟเขาบอกไม่ต้องแตะบัตร
ใช่
มีแค่โทรศัพท์ลงแอปแล้วก็ตัดเงินเลย
Contenders, a sector has collapsed.
จริงๆอันนี้มันใช้มานานแล้วในหลายๆประเทศด้วยซ้ำนะแต่บ้านบ้านเรา
ใช่ใช่
ควรจะมีได้แล้วด้วยซ้ำ
ไม่ เออไทย
โอ้แต่จีนอยู่
ไม่เราต้องคำนึงถึงว่าแบบรายได้ขั้นต่ำประชาชนเราอะ มีไม่พอที่เขาจะแบบใช้รถไฟฟ้าเยอะขนาดนั้น เขาเลยไม่เพิ่มตู้ไง เพิ่มตู้อะ
ไม่แบบไอ้อะไรนะไอ้ เอ็น เอฟ ซี อ่ะมันควรเข้ามาได้แล้ว
มันเป็นเอกชนไงคุณเพียว
มือคือหมายถึงว่ามือถืออะมันมี เอ็น เอฟ ซี กันเยอะแล้วไงคนทั่วๆไปก็น่าจะมีแล้วตู้มันก็ควร
ไม่เขาเขาคิดว่าเขาคิดว่าพัฒนาไม่คุ้มไง
ซื้อรถถังดีกว่านะ
ใช่
เอกชนฮัลโหลเอกชนเอกชน รถไฟฟ้านี่เอกชนทำไม่ใช่เหรอ
ทุกวันนี้ยังเก็บตังค์ไปไม่พอเป็นกำไรอีกแพงแสนจะแพง
ก็เพราะสัญญาใกล้จะหมดไงคะก็เลยเก็บแพง
มันไม่แพงนะ
ไม่ใช่เหรอคะ
ผมว่ามันไม่ได้แพงที่ค่ารถไฟฟ้ามันแพงที่
มันแพง
ค่าเงินคนไทยมากกว่า
มันแพงในความรู้สึกเลยคุณก๊อต
ไม่มันมารู้สึกว่าแพงเพราะว่า
ค่าเงินขั้นต่ำเรามันน้อย
รายได้ค่าแรงขั้นต่ำเรามันน้อยไง
อืมต่อย
เหมือนพวก เค เอฟ ซี Mac อะเราก็มองว่าแพงกันใช่ไหม แต่ราคาสลัด มันเข้ากับต่างประเทศ
ไม่ไอ้ที่ผมรู้สึกว่ามันแพงอะเพราะคุณภาพ
Yes
ไม่ไม่ใช่เรื่องว่าอะไรหรอก
โอ้ ยิงตายสักคนสักทีหนึ่งโอ้ my god
คุณภาพของมันนั่นแหละ
ไม่ถึงคุณภาพดีกว่านี้เก็บ เท่านี้คนทั่วไปก็ยังมองว่าแพงอยู่ดีไง
ไม่รู้นะ
เอาพนักงานเงินเดือนหมื่นห้าปุ๊บปุ๊บเดินไปวันหนึ่งก็เกินร้อยแล้วอะแค่ขึ้นรถเงี้ย
ถ้ามันไม่ไม่ถ้ามันไม่พังแล้วพังอีกพังบ่อย
รถไฟฟ้า
พังบ้าพังบอบ่อยๆ มันก็ไม่น่าจะนั่นหรอก คนก็คงไม่บ่นขนาดนั้นหรอก แล้ว
ไม่ถึงถึงไม่พังอ่ะก็บ่นเพราะว่าค่าครองชีพเราต่ำไง
อืมครับ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดคนใช้ประจำมันก็ซื้อเป็นรายเดือนมันก็ลดลงไปไงคุณ
คือพี่
ไม่
พี่เคยพี่พี่พี่ขับรถไปเองอ่ะ พี่ก็มีค่าน้ำมันใช่ไหมแต่ถ้าคนที่เขาแบบที่เขาพูดพูดกันอยู่ก็คือ ค่าครองชีพเขามันกับค่าเดินทางมันมันไม่มันสวนทางกันนะพี่
เหมือนวันหนึ่งอ่ะเขากินข้าวไม่เกินร้อยแต่ค่าเดินทางเกินร้อยไปแล้วอ่ะ
ใช่
ไหนเขาต้องต่อรถต่อรถไป
ไปหลายต่ออีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนหนูบ่นไปกลับสามร้อยพอดี
ไปกลับ
ใช่
ถ้าซื้อรายเดือนมันน่าจะลดลงบ้างไหม
ว่ามันมันมันลดนิดเดียวพี่ แต่เอาเข้าจริง ๆก็คือแบบ มันก็ยังไอ้นี่อยู่ดีอ่ะ มันก็ยังแพงอยู่ดีอ่ะ เออ
We're down to ten squads.
คนหลายคนโทษที่ โทษที่เลยโทษที่รถไฟฟ้ามันเป็น
ยอด
ระบบโครงสร้างสังคมอ่ะ
The viewers have chosen the
แต่อย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้มองว่า บี ที เอส หรืออะไรมันถูก
ตาย
เลยนะ เพราะว่าไม่งั้นผมคงเลือกเดินทางด้วยทางนั้นไม่ขับมอเตอร์ไซค์หรอก
โอ้โห
ไม่ที่คุณเวียเลิกถามว่าถ้ามันแพงอะก็คือเขามันบีบให้คนหาพาหนะเองไงใช้ของตัวเองมันเลยเป็นปัญหาระบบขนส่งอีกทีไง
อืม
เนี่ยมันพังทั้งระบบอ่ะ
Let's get over there.
ก็อย่างที่บอกอะผมไม่ได้บอกว่ามันถูกหรอก แต่ว่าหมายถึงว่านะถ้าเกิดคนที่แบบไอ้นั่นน่ะ มันก็ต้องอยู่ไปตรงนั้นอะ
รัฐต้องทำเองไงแต่รัฐเขาไม่ทำไง
ใช่ไม่ใช่
ทำอยู่แต่ไม่เสร็จ แล้วก็โดนเขาเรียกเก็บตังค์
มันก็ไม่ควรมันก็ควรจะเสร็จก่อนไหมอะ
ประเด็นอย่างหนึ่งของผมคือมันแบบว่า ในเมื่อมันเป็นเอกชนอะ
เอกชนมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่สุดสุดท้ายแล้วมันก็ต้องขอให้รัฐไอ้นี่อยู่ดีอ่ะเออ
ทำอะไรต้องขอหมด
รัฐเป็นคนรัฐก็ต้องเป็นคนที่ไอ้นี่อยู่ดี
อนุมัติ
มันก็เท่ากับมันเป็นรัฐวิสาหกิจ
เก็ตอยู่แต่คือกว่าเขาจะเป็นรัฐวิสาหกิจให้แบบให้ให้แบบทำงานอย่างนี้ได้สุดท้ายก็ต้องไปขอรัฐก่อนไหมอ่ะคือถ้ารัฐเขายื่นข้อเสนอมาแบบว่า ผมให้คุณทำได้นะ แต่ว่า แต่ว่าถ้าคุณจะทำเพิ่มหรืออะไรคุณต้องมาบอกเราก่อนนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะทำอะไรได้เลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือแบบให้ให้ไปแบบ ให้ไปแบบสามสิบ
Enemy near. That's money. Enemy near. Incoming threat.
Sectors are about to collapse. Hold on.
แล้วไม่ใช่ว่า รถไฟฟ้าขาดทุนอยู่อะตอนเนี้ย
ไม่แน่ใจ
ก็ประกาศมาขาดทุนขาดทุน เก็บ
อะไร
นั่นแหละ
Let's get over there.
จะไม่เป็นเหมือนในการบินนะคะ
เออ
ก็ไม่แน่
บริหารภายในล้มเหลว
ต้องมองแยกกันอีกเรื่องนึงนะ
มันต้องมองมันต้องแยกกันเพราะว่า
ใช่
Five squads are still
คือไอ้การ
คนละส่วนกัน
ไอ้เรื่องการบิน
การบินอะ
มันก็มีมันก็ไม่ไม่ไม่
yes
ไม่มีมันกระทบไงเพราะมันมีคู่แข่งเยอะ
นึกออกเปล่า ในเมื่อมัน เออมันมีคู่แข่งเอกชนเยอะแต่ไอเนี่ยมันเป็นตัวเลือกเดียวในในนี่เลย
ใช่
ไอเนี่ยล้มไม่ได้ ยังไงก็ต้องพยุงไว้ ต้องอุ้มไว้
กว่าจะมีสายใหม่
แล้วบางอย่าง บางอะไร บางธุรกิจ มันต้องเพิ่ม
โอ้ no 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 no
เพิ่มกำลังซื้อของประชาชนอ่ะมันถึงจะได้กำไรซึ่งเขาทำไม่ได้
ไป
ไม่มีความน่าเชื่อถือใดๆทั้งสิ้นเนี่ยใครจะไปซื้อ
Sectors will soon be collapsing.
โอ้ยโดนแซบคุงอีกเป็ด
ไม่เหมือนกับ ถ้าประชาชนมีเงินประชาชนก็ขึ้นไงรถไฟฟ้าเขาก็เพิ่มตู้ได้เขาก็จะได้กำไร
ไม่ไงแต่อย่างที่ผมบอกเขาไม่มีศักยภาพที่แบบว่าทำให้คนเชื่อใจจนลงทุนแล้วทำให้เกิดการเติบโต
ไม่มันเป็นตั้งแต่ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับเราทุนหรือไม่เกี่ยว
อ้อ
เกี่ยวกับ
โดนแซบคุงแฮกเปล่าเนี่ย
ความเหลื่อมล้ำมันเยอะเกิน
ดูว่าเขาตีเท่าไหร่ ดูแรง
ไม่เห็นมีเลย
เวลาตายมันจะขึ้นแท็กที่เรา
พวก พวกเนี้ยรถไฟฟ้ามันควรเป็นการขนส่งที่คนส่วนใหญ่ในประเทศใช้ได้อย่างสบายใจ
จริงๆขนส่งสาธารณะทุกอย่างมันมันต้อง
ยกเว้นเครื่องบิน
Event is ending.
เครื่องบินมันไม่ใช่ขนส่งสาธารณะแบบไอ้นั่นไงมันเป็นอะไรเป็นตัวเลือก
ใช่
คนที่มีเงินแล้ว
Warning, contenders, we have reached the
หนูอยากให้บินไปปรับพวกรถเมล์อะไรพวกนี้ให้มันเป็นทันสมัยหน่อย
ใช่
รถเมล์เหรอ
รถเมล์อะเก่าอะไม่
ทำไมอยู่ไทย
Ready, contenders.
เก่าไปเท่าไหร่ไปปรับคนขับอย่างเดียวพอผมว่าเจริญเลย
โอ้
ขับส่วนมากรู้สึกจะมีแต่คนแก่
รถจะเก่ารถจะเหี้ยแค่ไหนนะถ้ามาตรงเวลาคนขับไม่เหี้ยก็พอแล้ว
Four squads remain.
จริงไหมแค่นี้ก็พอแล้ว นี่อะไรวัดอะไรไม่ได้
The crown
เก็บแพงเลยนะ
Contenders. Hold on. A contender has claimed the crown.
ระบบสแกนการ์ดติดไปก็ไม่เห็นได้เลยพัง พนักงานไม่ใส่ใจไงไม่ดูแลเครื่อง ถ้าพนักงานใส่ใจอ่ะคน แบบข่าวลงข่าวด่าคนต้องไปทิ้งขยะที่เครื่องอะ พนักงานมันควรจะแบบ คนดูเครื่องอ่ะ แล้วก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่โยนความผิดให้ประชาชน คนไม่รู้ ว่ามันเป็นเครื่องนี้
โอ้ยังนัว
ใช่ที่มัน
ขุดช่วยอะไรได้เหรอคะ
ฮะ
ไอ้ที่ว่าแย่งกันอยู่เนี่ย
ชนะไงเราจะได้ชนะไง
อ๋อ
ว้าวไปแล้วจ้า
อืม
วู้
เหนื่อยละ ตัน
อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่าเข้ามาใกล้ฉัน วู้
นี่
อย่าเข้ามาใกล้ฉัน <laughs> เย้ ชนะครั้งแรก yes
อันนี้คืออะไรเก็บแล้วก็ต้องวิ่งหนีไปเรื่อยๆเหรอ
oh finally oh my god oh my god thank you guys จี
ฮะ
จี อ้ากูชนะแล้วอ้าชนะแล้วในที่สุด
ไม่มันคือยังไงเก็บแล้วก็ต้องหนีไปเรื่อยๆจนกว่าหมดเวลา
อ้า สุดยอด
ยานมารับ
ไปเว้ย
ฮะ ไหนอยู่
เดี๋ยวไปแล้วกันไปแล้ว
ฮะ
มันเก็บแล้วต้องหนีจนกว่าจะหมดเวลาเหรอ
อุ้ย อีสิวะ
ใช่ มันจะมีเวลาให้ สี่สิบห้า วินาทีหลังจากเก็บมงกุฎแล้ว
เออ โอเค เข้าละเข้าละอู้
เออ